อ่ะเร็วสิบครั้งเร็วหนึ่งสองสามเร็ว เออ เอาคิมทำแล้วลูก
ไปแม่เราสอน
น้องนาทำน้องนาทำ เออเก่ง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  อ่า
อ่ะพร้อมยังมาเรา มาด้วยกันใช้บอร์ดก็ได้
ยังไม่เห็นได้เตะเท้าทำจรวดเลย
น้ำมันลึก
เหรอไปนู่นค่ะไปนู่น อ่ะเตะเท้าเข้ามาค่ะลูกเตะเท้าเข้ามา อ่ะน้องคิมมาเร็วลูกมาเร็ว เพื่อนเพื่อนรอดูอยู่นะเนี่ย หมวกหายค่ะน้องนาด <laughs> อ้าวคิมจะว่ายน้ำโชว์เพื่อนๆแล้วนะคะตั้งใจดูนะคะ มาเร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมาลูกมาหนึ่งสองสาม เห็นไหม หนึ่งอ่ะนับหนึ่งสองสามมาเลยค่ะ หนึ่งสองสาม พลิกหน้าด้วยลูกพลิกหน้าด้วย นานารินมาเร็ว
เหมือนเดิม
หนึ่งสองสาม อ่านับหนึ่งสองสาม อ่ะถั่ว <laughs>
ใจเกิน
มาลูกมาเร็ว